ช่วงนี้ดูเหมือนว่ามีคนนะคะ พยายามที่จะเข้ามาเอาใจคุณนะคะ พยายามที่แบบจะมาดูแล take care คุณ เป็นพิเศษนะ ดวงเสน่ห์นะเมตตาของคุณต้องบอกเลยว่า ดึงดูดทั้งเรื่องความรัก แล้วก็เรื่องของการงาน การงานก้าวหน้าสามไม้เท้า มีโอกาสได้ขยับขยายหน้าที่การงานนะคะ จากที่มีหนึ่งสาขาจะเป็นสองหรือสามสาขาเลยนะคะ ช่วงนี้งานเด่น เอ่อความรักรุ่ง ความรักก็ดีความรักก็ปังนะ และแม่หมอเห็นถึงความร่ำรวย โอ้โหสิบเหรียญ มีโอกาสนะคะที่คู่ของคุณจะพาความโชคดีเข้ามาในชีวิตของคุณ โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน ไพ่ใบนี้นอกจากจะแทนในเรื่องของการเงินที่ในราคาหลัก ยี่สิบ ล้าน สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน ร้อยล้านแล้ว เรายังแปลเรื่องของความรักด้วย เป็นความรักที่เป็นเหมือนคู่ที่ support เกื้อหนุน แล้วก็แขวงไว้ด้วยการมีอำนาจบารมีนะคะ เป็นคู่สร้างคู่สม เมื่อคุณ อยู่กับเขาเนี่ย มีโอกาสที่เขาจะพาความร่ำรวยนะคะ ความเจริญ ความแบบ มหาอำนาจมาให้คุณได้นะ เพราะหมอเห็นการมีสิบเหรียญก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก มีน้องหนูด้วย มี baby ด้วยกันนะคะ มีคุณตาคุณยายอยู่ในบ้านหลังนี้เนาะ เป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่นมาก และแม่หมอเห็นถึงความร่ำรวย อยากซื้ออะไรได้ซื้อโดยที่คุณไม่ต้องเสียดายเงินนะคะ และมีโอกาสได้ต่อยอดธุรกิจครอบครัวที่ไปกันได้แบบยาวๆ แล้วนำไปสู่การขยับขยายนะคะ สามไม้เท้าคือการขยายการงานนะคะ เกิดเป็น The Emperor นะคะ Emperor เนี่ยเป็นไพ่ตัวแทนของนักการเมือง เพราะฉะนั้นพอเราแปลเรื่องของความรักเนี่ยทำให้เอ่อรู้ประมาณว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือเป็นคนที่มีอำนาจนะคะ ชาวต่างชาติได้ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ตัวแทนของชาวต่างชาติ หรือคนที่มีความแตกต่างจากคุณ อืม ไม่ว่าจะเป็นอายุหรือว่าสัญชาตินะคะ หรือว่าอยู่กันต่างแดนต่างถิ่นต่างจังหวัดได้หมดเลยนะคะ แต่ที่แน่ๆเขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีอำนาจบารมีตัวเอง มีหน้าที่การงานที่มั่นคง แล้วยังสามารถ support คุณได้ด้วยนะคะแม่หมอมองเห็นถึงช่วงนี้ sense คุณแรงนะ คุณอาจจะมีความคิดแบบทำไมคุณรู้สึกผูกพันกับเขามากเลย ทำไมตั้งแต่คนนี้เข้ามาชีวิตของคุณดีมาก อืม แล้วความรักครั้งนี้แม่หมอมองเห็นถึงการได้นำไปสู่สิบถ้วยนะคะ คือความสุข การได้สร้างครอบครัวด้วยกัน การมีลูก การทำอะไรที่มันเกี่ยวกับหุ้นส่วนครอบครัวเกิดขึ้นนะ และแขวงไว้ด้วยสิบเหรียญอะ ความมั่งคั่งความร่ำรวย เป็นสายเปย์อีกอะ สายเด็ดดีนะ เป็นพ่อบุญทุ่ม เป็นคนที่อบอุ่นนะคะ ใจดี แล้วก็เป็นคนที่รักเด็ก เนี่ยเขาคนนี้มองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังนะ ไม่ได้เข้ามาเล่นๆ เขาต้องการสร้างครอบครัวสร้างอนาคตกับคุณ แล้วต้องการจะพาคุณเนี่ยให้ไปสู่เส้นทางที่เจริญงอกงาม พาความร่ำรวยมาให้นะคะ พาความโชคดีมาให้ อยู่ด้วยกันและมีโอกาสกิน อยู่กินกันจนร่ำรวยมหาศาลเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ น้อมรับคำทำนายที่ดีนี้กันไปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็นค่าครู ให้แม่หมอด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากเปิดดวงเสน่ห์นะเมตตานะคะ เปิดดวงโภคทรัพย์ เปิดดวงมหาร่ำรวยนะคะ เปิดดวงเสน่ห์ให้แฟนรักแฟนหลงไปที่ไหนให้คนมอง ห้ามพลาดเด็ดขาดกับพิธีกรรมจุดเทียนเสน่ห์นะคะ แม่หมอมีการจัดทำพิธีกรรมจุดเทียนเสน่ห์วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะ เป็นวันดีฤกษ์ยามงามดีในเรื่องของเสน่ห์น้ำเมตตา แล้วก็เป็นวันพุธ คืนวันพุธที่เป็นตัวแทนของดาวราหูอีก คือดีคือปังมากวันนี้นะ เพราะฉะนั้นแม่หมอมีการจุดเทียนทั้งหมดสามอย่างด้วยกันนะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือเทียนเสน่ห์น้ำเมตตานะคะ เทียนเสน่ห์นะคะ จะเปิดดวงเรื่องเสน่ห์น้ำเมตตา เปิดดวงเสน่ห์เมตตามหานิยม ให้คนรักคนหลง ให้คนมาตูมให้คนมาเล้า คนที่ทำมาค้าขายต้องการดึงดูดลูกค้าให้เข้าหาคุณเยอะๆ หรือเป็นการ เอ่อเจอสังคม หรือคุณทำงานเกี่ยวกับสังคมอะไรพวกเนี้ย คุณต้องการแบบเจอคนเยอะๆอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย คุณก็เลยต้องการมูเพื่อเกิดเสน่ห์น้ำเมตตา อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน เพื่อเปิดดวงเสน่ห์ให้มิน ให้มันเป็นที่รักของทุกคนที่พบเห็น ให้แฟนรักคุณหัวปักหัวปั๊มนะคะ เทียนเสน่ห์อยู่ที่ค่าครูนะคะ คนละสี่เก้าเก้า แล้วก็มีเทียนราหูนะคะ เปิดดวงโภคทรัพย์ เปิดดวงมหาอำนาจ เพราะว่าปีนี้คือปีเด่นของดาวราหูเลย ที่เชื่อว่าใครมีดาวราหูอยู่ในพื้นดวงชะตา เตรียมตัวร่ำรวยเก็บเงินเก็บทองยาวๆไปเลยหนึ่งปีครึ่ง เพราะฉะนั้นใครอยากจุดเทียนราหูนะคะ เสริมเรื่องอำนาจบารมีนะคะ ชนะคู่แข่ง ชนะคดีความ อะไรที่มันเกี่ยวกับการแข่งขันนะคะ ชนะแน่นอนนะคะ เพราะการมูราหูเหมือนกับการเอ่อมูบารมีมูอำนาจนะคะ แล้วก็ยังเปิดดวงเสน่ห์ไม่พอ ยังเปิดดวงของโภคทรัพย์ก็คือเอ่อเปิดดวงเศรษฐีมหาร่ำรวยนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากเปิดดวงทุกทิศทุกทางเรื่องของการเงินก็ห้ามพลาดกับพิธีกรรมจุดเทียนราหูนะคะ อยู่ที่เอ่อค่าครูอยู่ที่คนละเอ่อหกเก้าเก้านะคะ ถูกมาก แล้วก็มีเทียนนพเก้านะคะ ช่วยสะเดาะเคราะห์นะคะ เสริมดวงชะตานะคะ กับเรื่องร้ายกลายเป็นดีนะคะ ฟื้นจากสิ่งไม่ดีขจัดปัดเป่านะคะ คุณใส่มนต์ดำขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีเสียมงคลให้มันออกไปนะคะ ด้วยเทียนนพเก้าเป็นการเปิดดวงชะตาเรื่องการเงินการงานความรักครอบคลุมทั้งจักรวาล เทียนนพเก้าเนี่ยอยู่ที่คนละเจ็ดเก้าเก้านะคะ ถูกมาก เพราะฉะนั้นใครอยากเสริมดวงเสน่ห์นะคะ เสริมดวงน้ำเมตตา เสริมดวงมหาร่ำรวยอำนาจ และยังเปิดดวงการเงินการงาน ห้ามพลาดกับพิธีกรรมจุดเทียน เราสะดวกแบบไหนต้องการด้านไหน สามารถติดต่อแม่หมอมาได้เลยนะคะ ทางไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาจับจองนะคะ เทียนกันได้เลย เพราะแม่หมอจะทำพิธีกรรมออนไลน์กับทุกๆคนนะคะ